สวัสดีครับ ผมแทนคุณว่านไทยจากช่อง ThanChannel นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาสรุปนะครับ กิจกรรมนะครับเมื่อวานนะครับที่ร่วมกันประมูลว่านมงคลนะครับทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับเป็นว่านที่ สุดรักสุดหวงของผมนั่นเองนะครับก็มีราวๆประมาณ4กระถาง5กระถางนะครับเมื่อวานก็ เปิดประมูลไป1กระถางนะครับก็ได้กระแสตอบรับนะครับแล้วก็มีคนนะครับมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญนะครับก็เลยปล่อยไปทั้ง4กระถางเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ทั้งหมดน่าจะ4กระถางนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็เป็น ลูกค้าที่นะครับมาบูชาว่านสาวหลงแล้วก็ว่านมหาโชคมหาลาภนะครับว่านพญาไก่แดงนะครับว่านเทวบุตรนะครับก็มีประมาณราวๆเกือบ 7-8 ท่านนะครับก็นะครับรายได้ในวันนี้ นะครับนะฮะก็นำมาสมทบทุนนะครับร่วมการจัดซื้อนะครับมาม่านะครับกาแฟสปอนเซอร์และก็น้ำนะครับเป็นทั้งหมดมาม่าประมาณ10รังนะครับน้ำ10แพ็คนะครับกาแฟนะครับ4ห่อใหญ่นะครับก็ แล้วก็มีสปอนเซอร์1รัง M100 1แพ็คคาราบาว1แพ็ค นะครับตามจำนวนเงินที่นะครับ เรานะครับร่วมกันประมูลนะครับและก็ จัด นำมาซื้อนะครับ ของกินนะครับเพื่อไปมอบให้นะครับโรงพยาบาลสนามหรือศูนย์กักกันผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ วันนี้ได้มาพากเอานะครับก็พอดีมือกล้องนะครับเขาลืมเปิดเสียง นะครับพอดีถ่ายทำเสร็จแล้วก็มาดูก็ไม่มีเสียงนะครับก็เลยได้มาอัดเสียงพูดเอานะครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศนะครับที่ผมจะนำพัสดุที่ลูกค้าทุกท่านเปิดประมูลนะครับแล้วก็ได้ไปนะครับก็นำไปส่งของแล้วก็นะครับไปติดต่อสอบถามทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันและก็เจ้าหน้าที่นะครับทางอำเภอนะครับก็นะครับอันนี้เป็นคลิป บรรยากาศนะครับที่พากันเดินทางไปนะครับก็นะครับผมแทนคุณว่านไทยนะครับนำทีมก็ พากันไปนะครับแล้วก็ออกไปสำรวจดูว่านะครับจุดไหนที่ยังขาดแคลนนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับอาหารการกินนะครับ ให้แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้จำเป็นมากนะครับใน สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่ต้องมาเปลี่ยนเวรยามกันเฝ้าแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็อสม.ประจำตำบล ประจำหมู่บ้านนะครับเนี่ยก็ได้ข้อสรุปนะครับว่าในจังหวัดบึงกาฬนี้นะครับก็มีหลายจุดนะครับที่เขาจัดตั้งขึ้นมานะครับก็เลยได้ข้อสรุปว่านะครับ มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เพิ่งตั้งขึ้นมาและก็รู้สึกว่ามีเจ้าหน้าที่และก็มี ผู้ป่วยที่กลับมาจากกรุงเทพนะครับมา กักกันนะครับอยู่ ตรงนี้จุดนี้นะครับก็เลยได้ข้อสรุปก็เลยเอามามอบนะครับมามอบให้จุดนี้จุดเดียวเลยทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวก็ในโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะ ออกไปมอบของให้เรื่อยๆนะครับสำหรับจุดที่ยังขาดแคลนนะครับนี่เราก็ประสานงานไปยังผู้ช่วยนะครับผู้ใหญ่บ้านและก็กำนันนะครับเพื่อ เราจะเอาของมานะครับมอบให้ณจุดนี้นะครับมันก็ไม่มีพิธีอะไรมากนะครับเนื่องจากผมนั้นก็ติดธุระ สำคัญนะครับก็เลยรีบมามอบให้นะครับเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นะครับที่มีผู้ป่วยนะครับโควิด -19 นะครับเราก็ต้องระวังตัวสักนิดหนึ่งนะครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ FC ลูกเพจและก็นะครับแฟนคลับทางช่อง YouTube ThanChannel แทนคุณว่านไทยนะครับที่ให้การสนับสนุนและก็นะครับขออนุโมทนานะครับในบุญกุศลครั้งนี้นะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับจากใจจริงนะครับกับผมแทนคุณว่านไทยขอบพระคุณมากๆนะครับที่ทุกท่านนะครับให้ความ ช่วยเหลือนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มานะครับ ร่วมประมูลว่านมงคลนะครับเพื่อมาซื้อของมอบให้เจ้าหน้าที่และก็ผู้ป่วยนะครับที่จะได้มีของกินของใช้นะครับ นะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับบุคลากรนะครับทางการแพทย์นะครับ และก็บุคลากร ประจำตำบลนะครับชุมชนนะครับอสมนะฮะต้องเปลี่ยนเวรยามกันเข้านะครับมีการเฝ้านะครับมีการนะครับ หลายๆอย่างนะครับก็คงรู้นะครับ วิกฤตนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องร่วมแรงร่วมใจนะครับฝ่าฟันมันไปให้ได้นะครับผมแทนคุณว่านไทยก็นะครับขออำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ให้ลูกเพจ FC และก็ลูกค้าทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับส่วนใครที่ประมูลว่านมงคลไปแล้วนะครับก็นะครับจงรักษาความดีนะครับรักษาศีลห้านะครับและก็คิดดีทำดีพูดดีนะครับไม่มีสิ่งไหนนะครับดีเท่านะครับตัวเรานะครับประพฤติดีนะครับนะฮะอย่างเช่นครูบาอาจารย์ท่านนะครับบอกมานะครับไม่ว่าสิ่งที่เราจะรัก ขนาดไหนนะครับถ้าสละได้เพื่อช่วยส่วนรวมและสังคมนะครับเราก็ควรสละและก็ควรแบ่งปันนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะเห็นมากที่สุดนะครับผมแทนคุณวันไทยต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ